ค่ะกราบท่านอาจารย์ค่ะ ที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครูกราบคารวะพี่น้องกลุ่มและจิตอาสาทุกท่านค่ะ ก็ การที่ประเมินค่ายนะคะสำหรับตัวเองอะค่ะที่ได้มาเข้าค่ายอ่านทบทวนธรรมอะค่ะ ก็จะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะคือเรื่องกิเลสเนี่ยเราทันกิเลสค่ะจากเมื่อก่อนนี้เราไม่รู้กิเลสเป็นยังไงเฮ้ยกิเลส มันอยู่ตรงไหนนะเราก็รู้แต่ว่าเอ้ยเราต้องแบบ ในการที่เราคิดแบบเราคิดแล้วเราจะออกยังไงเราจะสวนในสิ่งที่เราคิดไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เยอะเลยค่ะ ได้เยอะมากตั้งแต่ที่มาเข้าค่ายเนี่ยค่ะ บททบทวนธรรมเราอ่านแล้วเราไม่รู้อะว่าเราจะยังไงคือเรารู้ว่าดีแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราคิดไม่ดีแล้วเราจะสวนยังไงพูดยังไง แล้วก็อะไรหลายๆอย่างค่ะที่ได้แต่พอมาเข้าค่ายปุ๊บ ในการที่ครอบครัวเราก็ จากเป็นพรหมสามหน้าก็จะกลายเป็นพรหมสี่หน้าไปทีละน้อยแล้วก็จากเคยที่เอาแต่ใจ อะไรที่ต้องเอาให้ได้ดังใจก็ ลดจนกลายเป็นผู้ยอมแพ้ได้ค่ะก็ แล้วก็เรื่องสุขภาพเราก็ดูแลตัวเองตามที่ ก็ไม่ค่อยได้ไปหาหมอเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปหาหมอเลยตั้งแต่เข้าค่าย แล้วก็ตั้งแต่ มาเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศก็ไปน้อยมากค่ะไม่มีการเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลอะไรเนี้ยไม่มีค่ะตั้งแต่เข้าค่ายมาเนี่ยค่ะ มันมีอะไรดีเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้อง สำหรับตัวเองนะคะก็ไม่มีการปรับเปลี่ยนค่ะคือดีทุกอย่างแล้วค่ะแล้วก็อาหาร
อาจจะ
เรื่องการทำสติกรรมไร้สารพิษ คือได้พึ่งตนเอง ได้เป็นหมอดูแลตัวเอง ได้เห็นกิเลสว่าเฮ้ยกิเลสเนี่ยมันเป็นยังไง เราฆ่ามันได้ยังไงเราสามารถที่จะสอนมันได้ยังไง โอ้เยอะแยะเลยค่ะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆค่ะแล้วก็รู้จัก จากเป็นคนที่ เอาแต่ใจ จนพ่อบ้านเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย เดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไปนะ <laughs> จากการที่เอาแต่ใจก็กลาย เป็นคนที่ไม่เอาแต่ใจรู้จักขอโทษในเวลาที่ตัวเองทำผิด เมื่อก่อนนี้ไม่มีทางค่ะคือผิดหรือถูกเอาชนะอย่างเดียวค่ะคือฉันต้องถูกเท่านั้นค่ะแต่ทุกวันนี้ขอโทษเป็นขอโทษลูกเป็น รู้จักในการที่อ่อนน้อมถ่อมตนกับคนรอบๆข้าง <laughs> ไม่เหมือนเมื่อก่อนเราจะเป็นนายเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะบีบคอเขาตลอดเวลาเดี๋ยวนี้ คนรอบข้างบอกอู้แม่เปลี่ยนไปเยอะเนาะ พ่อบ้านก็บอกโอ้คุณเปลี่ยนไปเยอะเลยนะรู้จักขอโทษด้วยเหรอ <laughs> ขอโทษเป็นด้วยเหรอแล้วทีนี้ก็พ่อบ้านก็มาด้วยค่ะลูกๆก็เริ่มมาเริ่มไปเข้าค่ายเริ่มไป มีความรู้สึกว่าลูกๆก็เริ่มลูกคนที่สองเริ่มไปเข้าค่ายครั้งเดียวอ่านกิเลสตัวเองเป็นด้วย แม่มีกิเลสแล้วนะ รู้สึกว่าจะได้เตือนกันอยู่บ่อยๆวันนี้ผมก็มีกิเลสแล้วมะ ลูกชายคนที่สองก็เริ่มแบบหันมาทำตามเราพูดตามเราว่าเอ้ยเขามีกิเลสอะไรเขาก็เริ่มมาเล่า ฟังแต่เขาก็ยังไม่เลิกเนื้อสัตว์ 100% แต่เขาก็เบาลงค่ะ
อาสาวรสคะลูกๆอายุเท่าไหร่กันคะ
ก็
อาคะ อายุเท่าไหร่กัน
23อะค่ะ 23คนที่ไปเข้าค่ายอาจารย์หมอเขียวอะค่ะ23 ปีเดี๋ยวนี้เขากลัวบาปมากขึ้นจะทำอะไรก็ เฮ้ยกลัวบาปจะกิน เขาไม่ทานเนื้อวัวแล้วค่ะเขาบอกเฮ้ยมันเป็นสัตว์ใหญ่เนาะมันน่าสงสารอะตั้งแต่ไปเข้าค่ายมานี่ลูกๆก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะเปลี่ยนไปในด้านที่ดีค่ะ ตัวเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาแต่ใจแล้วนะ รู้สึกว่าเฮ้ยเห็นกิเลสเมื่อไหร่เราก็สามารถสวนกิเลสได้ทันไม่ทุกข์แล้วก็ไม่เอาแต่ใจตัวเองอะค่ะเหมือนเมื่อก่อน นี่โอ้ยเอาแต่ใจไม่ได้อะไรดังใจก็จะต้องปี๊ดแน่นอนเลยเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ ได้เข้าค่ายมา โอ้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆค่ะครอบครัวอุ่นขึ้น ช่วยกันทำกับข้าวอยู่กันแบบพึ่งตนเองได้โดยที่แบบ ไม่ได้ทุกข์อะไรอะค่ะค่ะ ดีมากเลยค่ะ <laughs> ทุกอย่าง
อาสาวรสคะอาสาวรสขอถามว่าความรู้สึกตรงอย่างนี้เนี่ยคือมันเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ตั้งแต่เข้าค่าย ใช้ระยะเวลาในการเข้าค่ายกี่ครั้งหรือกี่วันนะคะที่ตรงนี้เริ่มรู้สึกจับได้และเห็นชัดอย่างเงี้ยค่ะ
เอาตั้งแต่ตอนแรกเลยไหมคะตอนเข้าค่ายตอนแรกเลย ที่เรารู้จัก
ใช่ค่ะระยะเวลาที่ใช้
อ๋อระยะเวลาที่ใช้ก็ที่สวนป่านาบุญเก้าละค่ะนานแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
นานมากเลยแล้วก็เนี่ยค่ะได้การเปลี่ยนแปลงคือ
อ๋อ
อันดับแรกคือตอนแรกก็ฟังท่านอาจารย์แล้วก็ได้พึ่งตนเองอะค่ะ ได้ใช้ยาที่รักษาตัวเองไม่ไปโรงพยาบาลแบบไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ป่วยหนักอะไรเงี้ยค่ะที่ตอนใช้อะค่ะตอนเข้าค่ายครั้งแรกแล้วก็มาครั้งที่สองแล้วก็มาเรื่อยๆค่ะก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ ก็ การที่แบบเราจะทำอะไรเราก็กลัวบาปถึงจะยังเป็นพรหมสามหน้าอยู่ตอนนั้นแต่ตอนนี้ ได้เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มาฟังอ่านบททบทวนธรรมนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในการที่ไม่เอาแต่ใจตัวเองยอมแพ้เป็นผู้แพ้ ตั้งศีลการทานหนึ่งมื้อ เริ่มแบบ ค่อยๆทานอาหารรสจัดก็เริ่มค่อยๆลดละเลิกไปเรื่อยๆค่ะสุขภาพก็ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอก็ป่วยบ้างค่ะแต่ก็ไม่ใช่ว่าป่วยจนหนักแล้วไปหาหมอทุกวันนี้ก็พึ่งตนเองได้ดีค่ะทั้งสติกรรมไร้สารพิษด้วยค่ะ ที่ทำตามแล้วก็ได้พึ่งตนเองได้แบ่งปันได้รู้จักการแบ่งปันเมื่อก่อนนี้ก็จะหวงนะคะ <laughs> เป็นคนที่เฮ้ยฉันต้องขอก่อนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เราพอไม่พอไม่เป็นไรแบ่งปันได้อะไรเงี้ยค่ะ มันมีแต่สิ่งที่ดีๆค่ะก็อยากให้จัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะได้พ้นทุกข์ในสิ่งตรงนี้ค่ะนอกจากเราแล้วก็ผู้อื่นก็ยังรออีกมากมายเลยค่ะ ที่จะ ได้ทำตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะมีแต่สิ่งดีๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่เมย์พี่หมูคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อาสาวรสท่านก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวพุทธะที่เป็น จากนามธรรมต่างๆตรงนั้นแต่แสดงให้ออกมาจับต้องได้เป็นรูปธรรมให้เห็นเลยนะคะ <laughs> เป็นครอบครัวที่มีตัวตนอยู่จริงนะคะปฏิบัติและเห็นผลจริงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็เห็นพัฒนาการของครอบครัวนี้ด้วยนะแล้วก็ ช่วงที่ไปภูผาน่ะลูกชายคนที่ว่า คนที่เข้ามาเรียนรู้ทีหลังที่ว่า23นะอันนั้นเขาเพิ่งจะเข้าไปเห็น
ครั้งแรกค่ะ
ทาง ครั้งแรกเลยนะแต่เขาก็รับได้สื่อได้เอาเปลี่ยนแปลงตนเองในการที่ไปค่ายครั้งแรกแล้วก็
ค่ะ
คนเล็กก็เขาเรียนวิชารามด้วยเนาะเขาก็มีพัฒนาการในเรื่องของธรรมะที่เราเห็น
ค่ะ
ในตอนที่เขามาส่งการบ้านกับคุณรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นพัฒนาการของทั้งครอบครัวนะคะก็ เจริญขึ้นเจริญขึ้นค่ะในทางธรรมแล้วก็ยินดีที่ เข้ามาร่วมกันกับหมู่มิตรดีนะคะก็ เป็นการเชื่อมร้อยหมู่มิตรดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ
ค่ะขอ อีกอย่างนึงนะคะคือเราไม่เคยคาดหวังว่าพ่อบ้านเขาจะมา ในทางนี้ <laughs> แต่พอเราปฏิบัติมาเรื่อยๆพ่อบ้านเขาก็มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาจะแบบ ถ้าพูดตามไม่เนี่ยของเขาค่ะคือการละเลิกเนื้อสัตว์ของเขานี่ยากมากๆแต่ทุกวันนี้พ่อบ้านบอก
ใช่
เนี่ย พอฉันไปส่งโรงเรียนนะฉันเห็นซากศพหมูนะถึงฉันจะ <laughs> กินไม่ค่อยลงนะแต่ฉันก็บางครั้งกิเลสฉันก็แพ้อะไรเงี้ยแต่ฉันก็ไม่แพ้บ่อยแล้วนะฉันกินเจเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงของพ่อบ้านได้เยอะมากค่ะพ่อบ้านแล้วก็ลูกคนที่สอง มาตอนแรกๆเขาจะบอกว่าโอ้ยแม่สัตว์แต่มันเป็นอาหารของเรานะแม่ถ้าแม่ไม่กินแล้วแม่จะได้วิตามินจากไหนอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้เขาเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนไปแบบมากๆเลยค่ะเขาเลิกกินเนื้อวัว
ค่ะ
เขาขับรถมาจากการอบรมเขาจะบอกว่าอุ้ยแม่น่าสงสารเนาะวัวเขายืนจนขาแข็งแล้วเขายังจะต้องไปถูกฆ่าอีก โอ้มันน่าสงสารเขาก็จะพูด
ใช่
เรื่องเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้ค่ะตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาบอกว่าโอ้แม่อุ้ยอย่าพูดเลยเพราะว่าสัตว์มันเป็นอาหารของเรานะแม่ถ้าเราไม่กินแล้วเราจะเอาวิตามินจากไหนอะไรเงี้ย
ใช่
พอไปเข้าค่ายกลับมาเขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะเขาจะทำอะไรเขาก็กลัวบาปค่ะ
อาสาวรสคะแล้วน้องท่านที่บอกว่าแล้วจะเอาวิตามินมาจากไหนอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้สุขภาพท่านเป็นยังไงคะท่านไม่กินแล้วเนี่ย
อ๋อท่านก็ยังลดไม่หมดหรอกค่ะแต่ท่านก็ลดปลาแต่ท่านลดสัตว์ใหญ่ท่านจะไม่ค่อยทานแล้วเพราะท่านกลัวบาปแต่ท่านก็บอกว่าอุ้ยแม่ผมก็แพ้กิเลสนะแต่เขาก็ไม่กินเนื้อวัวค่ะแต่เขาก็พากเพียรค่ะเขากำลังพากเพียรเขาก็รู้ว่ามันบาปนะแม่ ก็รู้ว่ามันไม่
ค่ะแต่ว่าทีนี้อันนั้นคือในด้านของที่ว่าท่านจิตใจท่านที่ว่าตั้งใจที่จะเลิกแต่ทีนี้ที่เห็นออกมาในหลักฐานเชิงของสุขภาพท่านเลยไม่มีแรงไหมคะอย่างที่ท่านคิดไหมคะหรือว่า
ท่านดี อ๋อ
ใช่
ไม่ค่ะท่านก็แข็งแรงแล้วก็ลดความอ้วนได้ด้วยค่ะท่านก็บอกว่ามันก็ดีนะแม่นะ เออเนี่ยผมก็ลดความอ้วนได้ตั้งเยอะนะ <laughs> เขาก็พูดอย่างเงี้ย ตอนแรกเขาตั้งใจว่าเขาจะเข้าเขาแค่ไปส่งแม่ค่ะเขาก็บอกว่าพอเข้าจริงๆแล้วเขาไม่ทานเนื้อสัตว์ได้ถึง13-14 วันค่ะ แล้วเขาถึงมากินปลาเล็กๆ <laughs> เขาอดไม่ไหวเขาไปกิเลสแล้วเขาก็กำลังพากเพียรค่ะแล้วท่านก็บอกว่าจะทำอะไรท่านก็กลัวบาปไปหมดค่ะตอนนี้คือเราเห็นแล้วว่าลูกเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆค่ะ
ค่ะ
ท่านกลัวบาป
ค่ะแต่ว่าเพราะฉะนั้นก็คือว่าที่ว่ากลัวว่าจะขาดวิตามินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้วค่ะเมื่อก่อนนี่พูดค่ะเมื่อก่อนนี้เราบอกเฮ้ยกินเนื้อสัตว์เยอะๆระวังนะเมื่อก่อนเนี้ยเขาจะอย่างที่ยังตอนยังไม่เข้าค่ายค่ะเขาจะไม่เชื่อเขาจะบอกว่าแม่สัตว์ก็เป็นอาหารของเรานะเขาเกิดมาให้เรากินแต่พอไปเข้าค่ายมาปุ๊บ เขาเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ จะทำอะไรก็กลัวบาปเมื่อก่อนเนี้ยเขาวิ่งตีเขาวิ่งฆ่าไก่ฆ่าเป็ดนะคะ
ค่ะ
เขาก็แบบไม่ได้กลัวบาปทุกวันนี้เขาบอก โอ้ยไม่กินแล้วแม่ <laughs> ร้อยมันตายแล้วถึงจะกิน <laughs> เขาก็บอก ทางที่ดีผมไม่กินเลยดีกว่าเขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามพากเพียรค่ะเขารู้ว่ามันบาปเขาทุกวันนี้เขาแบบ เข้าใจเรื่องบาปกรรมมากๆค่ะลูกชายคนที่สองซึ่งเราไม่เคยคาดหวังว่าเขาจะ เป็นแบบนี้เพราะเมื่อก่อนเขาไม่เคยคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นบาป ตอนนี้โอ้โหเปลี่ยนไปแบบ เกือบ90%เลยค่ะที่เขารู้สึกว่า จะแตะต้องอะไรเขาก็กลัวบาป แต่ก็เนาะเขาก็ยังอยู่ทางโลกโลกอยู่แต่เขาก็มาได้ระดับนี้ก็เราก็ไม่บีบคอเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว <laughs> เมื่อก่อนบีบก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาไม่ยอม <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะอาสวรสนะคะที่เป็นครอบครัวพุทธตัวอย่างให้เราได้เห็นในเชิงประจักษ์นะคะเป็นพยานหลักฐานนะคะ